สวัสดีจ้าพี่น้อง หลานฝากของมาให้จ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้า มีหมากถั่วจ้ะพี่น้อง ถั่ว ผักขา ของในสวนครัวในบ้านจ้ะพี่น้อง โอ้ อันนี้น้องสาวเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง หมากพริกจ้ะพี่น้อง แคปลาจ้ะพี่น้อง แคปลาต้นอยู่นาจ้ะพี่น้อง มีผักแป้นนำ ผักแป้น กะหล่ำปลีจ้ะพี่น้อง ป้าที่นี่บ่ได้ออกไปเลยจ้ะพี่น้อง ผักชีลาว ปลาซิว ปลาขาว ตากแดดเดียวจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งจ้ะพี่น้อง อ๋อ ยอดงามๆ กินกับส้มตำแหมพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งนาจ้ะพี่น้อง อยู่นาเจ้าของเต็มอยู่พี่น้อง หน่อไม้ต้มจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย บักหลายหนึ่ง ผักติ้ว บักเขือเทศ สะระแหน่ อยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง มะเขือเปราะ มะขามเปียก ที่นี่บ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง หน่อข่าจ้ะพี่น้อง มาก <laughs> โอ้ย น้องสาวข่อย หมากแตง <laughs> บ่งามกะซ่างพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ซื้อ หมากแตงจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย หมากหุ่งจ้ะพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่ง หมากม่วงในสวนจ้ะพี่น้อง มะม่วงในสวน เขียวเสวยจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูนะ แต่หน่วยใหญ่ๆ สองหน่วยโล หมากม่วงนะ สองหน่วยได้โลจ้ะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีหน่วยนี่น้อยกว่าหมู่ มีแต่ไซส์เดียวกันเบิดจ้ะพี่น้อง ปลาร้าจ้ะ เอาอันนี้ก็ยังอยู่นี่อยู่ ต้นหอมจ้ะพี่น้อง ต้นหอม ใบชะพลูจ้ะ ค่ารถ 600 ค่าฝากมา ถ้าแม่นเฮาซื้ออยู่ในกรุงเทพฯ พี่น้อง บ่ขาด 1,400 1,500 คุ้มค่าจ้ะพี่น้อง ของในครัวเฮือนเฮา ความผูกพันพี่น้องก็ย้านกันบ่ได้กินเนาะจ้ะ เนี่ย หลายคัก ว่าโรคภัยมันหลาย บ่อยากให้ออกไปข้างนอก นางก็เลยฝากมาให้ซั้นดอกพี่น้อง จ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เพื่อนๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ